สวัสดีและสวัสดี เกือบเสียเกือบเสีย จอดใกล้ๆก็ได้ครับ ทีมงานมีอะไรบ้างวันนี้ ทีมงานหนูมา วันนี้ทีมงานลำไยทำอะไรบ้างครับทุกคน สวัสดีและสวัสดี ทีมงานลำไยมา fitting ชุด ตั้งแต่จอดอยู่นี่ก็แทบที่จะ สวัสดีครับคุณพลอยคุณพลอยใสโอ้ย
มีเสื้อยืดมาขายนะคะวันนี้เติมเกย์หรือยัง
อุ้ย เติมเก
เติมเกย์หรือยังคะทุกคน
อืม โอ้โหมา
นี่เสื้อเติมเกย์มาฝาก
นี่สวยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหน้ากลับแบบนี้ดีกว่าเติมเก
ขอบคุณค่ะ เติมเกย์วันนี้คุณเติมเกย์แล้วหรือยังถ้ายังกดเลย
เติมเก กดเลยนะโอ้เสื้อน้องพลอยสวยมาก
เสื้อน้องมือกับน้องมิ้นค่ะ
นะครับ น้องพลอยกับน้องมิ้นสวัสดีครับคุณอ้อมขอบคุณ
ฝาก
เติมเก
ด้วยนะคะเสื้อเติมเกย์ค่ะ
เติมตุ๊ดได้ไหมจ๊ะ
ได้ค่ะ
ได้ครับเกตัวนี้นะโอเคทำไมเป็นใหญ่จังเลยอ่ะตัวนี้
สองเอ็กซ์ แอล ค่ะ
อ๋อเขาเขาแบบนี้ใช่ไหมมาเติมเกครับผม
ฝากร้านด้วยนะคะ
ฝากร้านด้วยนะครับมา ตอนนี้ทีมงานเราได้มีโอกาสเข้ากรุงเทพนะครับขอบคุณมากทีมงาน สาวสวยแดนเซอร์ของเรานะครับแดนลำไยมาที่นี่ครับเต็มที่ครับรถเล่าวิ่งหม่องจอดแต่ได้คอยกับเขาไม่ได้แต่ตอนนี้อืม มาครับไปจอดที่ไหนบ้างรถไหนต้องคำไม่มีที่จอดจริงๆนะขอบอก มาที่ตึกนี้ เนี่ยแสดงใสครับเอ้า คุณผู้ คุณผู้ชายคุณผู้ชายทั้งสองคนมาทักทายผมหน่อยผมไม่ได้เจอ
สวัสดีและสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนครับ
เติมเก
เติมเกย์ครับ
โอ้ยตายแล้วผมเอาสีดำเลือเติมเดียวไปเลยครับผมอันนี้เติม
ตายแล้ว
เติมเกเหมือนกันครับผม
ครับเติมเกม พี ดี ครับผม
เติมเกพีดี
โอ้ทำไมส่งผมเป็นอย่างนั้นน้องกัน
ดีมากครับผมคุณเจ้าของไปไหนนะ
เจ้าของโอ้เจ้าของเอ่ออยู่อยู่เนี้ยอยู่ในนี้เอ่อ
เจ้าของสบายดีครับ เจ้าของสบายดีครับ
เนี้ยอยู่ในนี้
ผมเนี่ย
อืมครับครับผม
คือว่าไปเชียงรายก็เจ้าของอ่ะ
อ๋อติดงานครับติดงานติดงานครับผมติดงาน
ทีมงานนี่ว่าที่อยู่ใต้ว่าเจ้าของก็ไปพูน
ใช่ครับ ส่วนทางกันฮะส่วนทางกัน
สวนทางกันแต่คงจะได้มีโอกาส
ส่วนทางแต่
ทราบว่า
<laughs> จะว่าอย่างผมก็กลายผมกล้าบอกไปหมดเลยครับ
เจ้าของเจ้าของเป็นอีสุกอีใสได้เนี่ยต้องไปฉีดยาได้เนี่ย
เอาจริงเหรอครับอาจารย์เห็นแต่ว่า
เจ้าของเป็นอีสุกอีใสก็ต้องไปหาหมอหรือต้องไปดูแลอย่างวะเนี่ย
เห็นแต่ว่าแพ้แพ้ฝุ่นเฉยๆนั่นไง
โอเคเติมเก
อาจารย์ใส่หน่อยค่ะ
ใส่ดิเติมไม่มา
ใส่เลยได้ไหมคะอาจารย์
ฉันก็ยังไม่ได้ทำลิปสติกเนี่ย
เดี๋ยวผมถือให้อาจารย์ครับผมถือให้
เดี๋ยวแป๊บนึง เติมเก
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ไลฟ์สดนะครับสามารถเปย์
ยอดขายต้องถล่มทลายแน่เลยถ้านายห้างสั่ง
เปย์ได้ที่บัญชีแปดสองเก้าครับสองสี่หนึ่งเก้าเก้าหกหกครับสามารถโอนมาได้ที่บัญชีนี้ อ่ะครับอ่ะผู้ดำเนินรายการอ่ะครับผู้ดำเนินรายการ
สวัสดีครับผมทุกคน
อ่า มาฮะ มาฮะโย
โย่
โย
มา
ไอ้ไม่รู้
<laughs> Put your hands up
เติมเกครับ
Put your hands up
สวัสดีและสวัสดี
สวัสดีและสวัสดีครับ
สั่งได้ที่เพจของ
ของ
เติมเก
เติม
นะ
อ่าช่องใครครับ
ฝากโทรศัพท์
ขายทางช่องทางไหนครับ
เปลี่ยนกล้องยังไงเนาะ พี่ผี
โอเคครับผม
หัวฟูนะ
นี่สไตล์ครับเติมเกครับตัวละตัวละ
ครับอย่าลืมเติมเกนะครับ
บอกมา ตัวละ
ตัวละ
ฮะ
คิดหรือยังคิดราคาเลย นี่ครับผม
มันจะพอค่าส่งไหมล่ะ
พี่
หนึ่งแปดเก้านะครับ
สวัสดีนะครับน้องพีมนะครับสวัสดีทองรักนะครับสวัสดี
ทั่วไทยและทั่วโลกเติมเกเติมเข้าไปทุกค่ำคืนเติมเข้าไปทุกค่ำคืน
แบงค์แสนดีนะครับสวัสดี
เด้อเดียงดังเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเอาเป็นไงบ้างทุกคน
สวัสดีพัช สวัสดีครับอ่าอะไรครับ
โอเคครับผมมอง fitting ชุดเหรอ โอเคครับผมอาจารย์เบิร์ดครับผมเบิร์ดนะครับดูเสื้อผ้าให้เราโอ้เยอะแยะมากมายเลยครับหนึ่งร้อยท่านอย่างรวดเร็วไปเติมเกพวกคุณตัดทันไหมครับชุด ชุดของเราเนี่ยตัดทันไหมครับ
ตัดทันค่ะ
ทีม costume คนรุ่นใหม่ costume costume หน้าใหม่ costume หน้าใหม่รู้สึกว่าโอ้โหคุณทำไม่ทันเลยนะนะคุณเบิร์ตทำ
กราบสวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีครับ
ไม่ทันเลยใช่ไหมครับผม นี่ครับ
อาจารย์อยากให้คนเห็น
ไม่งั้นเราถ่ายแล้ว
โอเคสวัสดีและสวัสดีไม่มีความลับแล้วทีนี้ สวัสดีและสวัสดีหนึ่งพันแปดร้อยท่านเติมเก ร้อยแปดสิบเก้าบาท อืม
ใส่เติมเกกันแก๊งเหรอ
มา
แก๊งเติมเกแอปไหนทองคำ อาจารย์มาไหมคะ
มาเดี๋ยวสักครู่ หลบหลบพวกไม่ไม่เกี่ยวพวกหุ่นไม่ผ่านพวกนี้หลบไปก่อนเอ่ออันนี้มาก่อนไอ้หลังกล้องหลังไม้มานี่มานี่อันหลังคาบ้านอะไรเนี่ยมา มาเราจะได้ถ่ายให้มันได้ไปทางอะไร backdrop หน่อยไหมพวกไม่เกี่ยวกับจอ ถือให้หน่อยครับผม ให้มันมีความเป็น backdrop หน่อย มา
ไปยืดใส่กันยากกู
แมมโบ
ชุดแต่งสุลต่านนะ
เติมเกกันหน่อย
ตั้งแต่ชุดแต่งก็สี่แสนอ่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวกดรูปก่อนนะคะ หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โพสได้เลยนะคะหนึ่งสองสาม
เย้
โอเคค่ะ
เติมเกหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาท
เดี๋ยว อันนี้วิดีโอนะคะ
เขาไม่ใส่นี่จะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะว่าเติมเกแปลว่า
แปลว่า เติมเกแปลว่าอะไรครับ
มา โอ้คนจะสั่งเยอะนะเนี่ย
เติมเกมเติมเกม เติมเกเติมเกอาจารย์ก่อนนิด
เติมเกแล้วนะทุกคน เอาคุณเดชคุณเติมเกไหม
เติมเกอาจารย์ก่อนค่ะเติมเกอาจารย์ก่อนค่ะ
อาจารย์คะขอเติมเกณฑ์หน่อยค่ะ
เป็นยังไงเติมเกกูไม่รู้นะกูตกข่าวแล้วเนี่ย
อ้าวอะไรวะแล้ว คือมันมุกไหนกันเนี่ยเดี๋ยวเกณฑ์เอาเด้
เป็นการขออากาศบริสุทธิ์
มันเอียงมากเลย เหนื่อยก็อดเอาเด้อนะครับผมเหนื่อยก็เอาให้มันผ่าน งวดบ้านแล้วก็หมดงวด บี เอ็ม ก่อนนะเอาแล้วคุณพีพีคุณจะไปเอาอะไรเนี่ย
โอเคครับเจอกัน เจอกันจ้าสวัสดีจ้า
สีดำหรือสีส้ม
สีดำสีดำ
เติมเกย์ครับผมพออย่าลืมเติมเกย์วันนี้คุณเติม
เล่าให้ฟังนี่คือความไงแล้วเราเติมเติมนี่คือเราเติมเข้าไปใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับพ่อ
ศิลปินแนบเลยได้ไหม
ได้ครับผม พี่ๆจะไปเอารถนะครับตอนนี้น่าจะเป็น รถยุโรป เดี๋ยวก็เอานะทุกคนนะ
ไม่ได้ต่อยอ๋อเติมเกย์
เติมเกย์อ๋อไม่ได้ต่อยป่ะ
ขอเติมเกย์หน่อย
เอ้าวันนี้คุณจะต้องไปสระบุรีกี่โมงเนี่ย เฮ้ยเราเล่นสระบุรีก่อนใช่ไหม นะครับเราจะไปงานกินหมูหันนะฮะ
อันนี้รอ
ไป โอเคไป เติมเกียร์ไปเติมเกียร์ นะทุกคนนะ สวัสดีครับ มา